ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งศูนย์การศึกษานานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และผู้บริหารกระทรวงร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับการค้าการลงทุนเชื่อมโดยเส้นทาง Belt and Road Initiative ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและหนองคาย โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยมีนายวันชัยจันทร์พรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี กล่าวต้อนรับและสรุปภาพรวมการค้าการลงทุนในพื้นที่ จังหวัดอุดรธานีมีความสำคัญในการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคหลายด้าน โดยเฉพาะด้านความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านสปปลาว ซึ่งการเดินทางไปเยือนสปปลาวในครั้งนี้ค่ะ เป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในรอบ สอง ปีหลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิดถือเป็นการสร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่น ว่าเราเห็นความสำคัญของประเทศเพื่อนบ้าน และการไปครั้งนี้ จะมีการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษา เพื่อพูดคุยด้านความร่วมมือในการศึกษาและวิจัยร่วมกันในอนาคตด้วย รัฐมนตรีอวนะคะยังกล่าวว่ากระทรวงอวค่ะมีหน่วยงานสนับสนุนการวิจัยมากมายค่ะ ซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน ผลิตนักศึกษาสร้างงานวิจัย สร้างความรู้และนวัตกรรม โดยเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ อีกทั้งนะคะ อวยังได้จัดตั้งอวส่วนหน้าในจังหวัดต่างๆ เปรียบเป็นผู้แทนของกระทรวงในภูมิภาค ซึ่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นอวส่วนหน้าในการช่วยเหลือและพัฒนาเชิงพื้นที่ และพร้อมให้การสนับสนุนค่ะ